เฮ้ยเครื่องเล็กไงไอตาเป้าไอตาจะไปทำไมเราอยู่ตรงโต๊ะหรือเปล่าจะโทรอ่ะอ่ะโทรอ่ะศูนแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สวัสดีทุกคนค่ะสี่ร้อยห้าสิบแปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกหกศนแปดหกสองเก้านี่อยู่นี่ใครเอามาใส่นี่วะย แล้วใครามาใส่เนี่ยไม่รู้เลงงนะบางทีวายทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ425ท่านสวัสดีค่ะ425ท่านสวยงามมากขอจอขอใจให้หน่อยได้ไหมอ่ะขอจอขอใจให้หน่อยเร็วใครใจดีขอจอขอใจให้พี่หน่อยน้องน้องน้องนองที่อายุเยอะมากกว่าพี่ เดี๋ยวไปตัดต่อนี่ป่หนึงเออไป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 ที่ไหนล่ะมีมีหมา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 มีมีใช่จะเล่นคุณแพรลี่เห okay ็นคลิปพระที่ว่าใครอีกล่ะมัชาเทวาพระที่ไหนว่าดิฉันอีกพระชื่ออะไรพระชื่ออะไรจ๊ะพระชื่ออะไรว่าว่ายังไงยังไม่ทันเห็นยังไม่ทันได้ดูเลยพระชื่ออะไรบอกชื่อมา ขยันว่าเดี๋ยวด่าเดี๋ยวฉันด่าให้ก็ว่าดิฉันอีกก็รู้ว่าถ้าพูดถึงดิฉันก็จะโดนด่าผ้าเหลืองไม่มีอ๋ออุเทนอุเทนว่าดิฉันอีกอุเทนเหรออุเทนเหรอเดี๋ยวเปิดดูกันเดี๋ยวเปิดก่อนพามหาอุเทนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังพามหาอุเทนแล้วทำไมต้องมาฟาดงวงฟาดงาใส่ันนนไปเธอ ไหนนะอันนี้ดิฉันขอตำหนคือเป็นพระท่านก็น่าจะโปงโไปได้แล้วเออโป่งว่ายังไงอ่ะอันเก่าหรืออันใหม่อาวจาวทยรหัสคิวปาก มซอนมันปิดแล้วอาจารย์เอาอะไรอ่ะก็ไฟเซเว่นมาเอาเมกาโนเออเอากาแเมกาโนมันจะแรงไปไหมเอาเป็นอย่างอื่นละการหวานน้อยเอาเป็นเ็ดเหวานน้อยนะเออแล้วก็ซื้อสมุนแซนวิชมากินบ้างแซนวิชเออซื้อมาแค่นี้แหละมาที่ฉันหาไม่เจออะคลิปไหนไม่รู้ ออันนี้มีแต่คลิปเก่าเจ้าหนูแพรรี่อันนี้คลิปเก่าขอเจริญแลวก็ถึงการที่คลิปเก่าว่ามีแต่คลิปเก่าอ่ะไม่ได้เห็นคลิปใหม่เลยคลิปใหม่หาไม่เจอเออท่านว่าอะไรดิฉันล่ะคะท่านหนูเทนท่านไม่ได้ว่ามั้งไม่ได้คลิปเก่าอ้ามีเหรอหาไม่เจอว่ายังไงล่ะว่าว่ายังไงอ่ะ หาไม่เจอหาไม่เจออะหาไม่เจอพิมพ์หัวข้อว่าไงอะล่าสุดเหรอล่าสุดอ่ะเหรอก็ดิฉันก็หวังดีก็บอกว่าเออปงๆไปเถอะ แล้วท่านก็จะมาลั่งไล่ว่าคนนู้นว่าคนนี้ไปเพื่อมาวัดทองไหมจะทำให้จะส่งให้ดูได้ค่ะอ,อ้าวเหรอก็จะเป็นกระเทยเป็นเกยกอ็อ๋อเหรอไหนอะมัชชาเทวาอยู่ในช่องคุณเหรอคุณมีเหรอมัชชาเทวาเดี๋ยวดูกันเหรอ อ้าวขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้อยู่ในช่องคุณเหรอช่องเปีเ้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณนี่ก็ขยันฟ้องกันนะที่ฉันก็ดูยังไม่ทันได้ดูอาเดี๋ยวดูดูกันว่าเขาว่ายังไงยังไม่ทันได้ดู ก็ตะก้าสังเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันสั่งเปรี้ยวเหรอชัองคุณเปรี้ยวใช่ไหมอ๋อันี่อลาหรอหรอนี่คือทั้งเบียร์ทั้งฟังฟังฟังอ่ะทุกคนฟังอาจารย์อุเทนเขาฝากทมศารากับเอ้ยเฟ้องเก่งอะ ทุกคนมาฟังแล้วพระอาจารย์อุเทนท่านฝากธรรมเทศนาถึงดิฉันเหรอคะกับอาจารย์เบียรด้วยเหรอท่านฝากว่ายังไงไปฟังท่านเทศกันคะ่ะเราเป็นคนพุทธเราต้องฟังพระสอนนะคะไปฟังพร้อมกันจ้าตื้นกบอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือนี่คือละทั้งบักเบียรทั้งไอหนูแพรรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกำมืดบอดในธรรมตรงําหัวข้อที่ว่าไว้นี้ทุกประการ <c oughs> ไม่ผิดเพี้ยนหรอก แล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือเพราะว่าทราบว่า,าวบ,บักเบียเนี่ยมันเป็นเกย์นะน่าจะเป็นเกย์คิงน่าจะเป็นเกย์คิงอ่ารู้รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกย์คิงมันก็เป็นบันดอกกระเทะยตุ๊ด๋ถเต๋าแตกเต้น <laughs> เป็น,ปนสลิดลบตามภาษาเหนือนะสลิดลดกท่านจะว่าดิฉันสลิดดกไม่แน่ไอ้หนูแพลรีแพวันมันอาจจะเป็น เกย์ควีนก็ได้นะเพราะว่าเกย์เนี่ยมันมีอยู่สองประเภทเกย์คิงแล้วก็เกย์ควีนเกย์คิงก็หมายถึงว่าคนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกันคือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชายส่วนเกย์ควีนเนี่ยมันก็จะไปชอบผู้หญิงไม่ใช่ชอบผู้ชายนะเกย์ควีนนะ แต่ติหนแพนี่ที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนแล้วทีนี้เกย์คิงกับเกย์ควีนบันดอกกระเทยตุ๊ดแถวอย่างเจ้าแลพลนิพัยวันเนี่ยเห็นไหมอัตยาสายนิสัยมันเหมือนกันเลยอัตมายังขำขำจนกระทั่งว่าจะคลื่นไส้นั่นแหละอตอนหนึ่งที่บักเบียมันออกคลิปมาว่า พระมหาอเทนเนี่ยก็ได้เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกันท่านเขียนหนังสือดีตามเนะี่ยบอกว่าพระโน,โนเนมจากนั้นก็ไม่รู้กูไม่รู้จกักในคลิปในโรงพยาบาลนั้นแต่ว่าท่านทาไมออกตัวแรงจังก็ว่าจะไปกราบขอเข้ามาท่านอยู่เหมือนกันเพราะคุณแพรลี่ไพวันสัตบุรุษเขาแนะนํามาแล้วบักเบียคนเกร,เรวาลาคนตื้นกรรมมืดบอดในธรรมเนี่ย มันตากินถั่วถึงขนาดนั้นเชียวหระอมันไปมองว่าไอ้หนูแพร่รีพายวันเป็นสัตรบุรุษได้อย่างไรโอ้โหว่าแต่มาเราก็ขำม,มากเลยขำจนแทบจะคลื่นไส้น่นหละอันนี้ไม่ใช่คำกระทบกระเทียนนะเป็นอย่างนั้นจริงๆขำม,มากเลยที่ไปมองว่าไอ้หนูแพร่รีพายวันบันดอกกระเทยตุดแกวแท้ๆว่าเป็นสัตรบุรุษไปได้โอ้โหขำที่สุดเลยในวันนี้ธรรมาภาพ ได้แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศิกรรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรทีนี้สิกดูว่ามาเลยไม่กลัวโดนลุมหลอกมากันทั้งโขงเลยมากันทั้งโขงนงยกพวกมาเลยไอ้อีอป,ปรีจันลาเหล่าเนี่ไม่เคยกลัวมันเลย ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมนเลยมาเลยโอ้เจ็บหยอนกันนะไออีอัปรีจันไรเนี่ยนะเดี๋ยวแต่บอกว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูดเนี่ยนิสัยท่านเป็นอย่างนี้ท่านอุเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนิสัยท่านจะเป็นแบบนี้เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติปฏิบัติ แต่คำพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ท่านหนูเทนที่ท่านพูดมาแต่ละคํานะอับปีจันไลเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะคําคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไลเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิาฉันไม่มีทำดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ยท่านหนูเทนแล้วก็ท่านกบวดหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมสอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแสดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทนศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปร,รียาเก้าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะจะเครืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเครืองดิฉันเพราะว่าดิฉันนะ่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระ ก็ปลดปรงเธอจะไปแช่งชักหักกระดูคนอื่นเขาทําไมไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตานะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหาจะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นอ่ะพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขาและแต่ละคําที่ท่านพูดเนี่ย <Okay. S 1> ดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้โหมเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอป,ปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าขา่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะเคยมีดีกานะคะคําว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกนะคะอย่าทําแบบนี้ที่ฉันไม่ฟ้องท่านหรอกดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทําแบบนี้ทําไมท่านอุเทนท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรคําถามคือท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปารถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียด่าเขาแรงมากกะเลวลาดเนี่ยกะเลวลาด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยแม่อย่าดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉัน พูดจารุนแรงอีกแล้วท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสาวบ,บุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะล่ะใช่ไหมทุกคนออดิชั่นปากอันนี้ขอโทษทีปากตะกาแล้วไม่ได้เอาของเครื่องขอโทษทีนะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคำพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกค่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มเต็มเลย วาไม่ใช่คําว่าอปีจันไรเนี่ยเป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวดิวฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงที่ฉันนะไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหมว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คําแต่ละคําเนี่ยมันมันมันน่าฟังไหมท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นล้วท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคําที่ท่านสบดออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสะบัดออกมาเนี่ยอปีจันไรเออยอะไรเอย่ยกะเลวราชเนี่ยดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไร,ะไรท่านเลยดิฉันแค่แนะนําท่านเอาท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิกาก็ได้หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คําพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลกะ,กะเลวราชเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยที่ฉันว่ามันเหมาะที่ไหนละ่ะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ปะท่านไม่เคยป่วยเลยท่านไม่อาพาธเหรอเป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพระยาธิธรรมมหิพระยาทิงอนตีโตฮะคนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ท่านไม่เคยอาพาธเลอแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่านมาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกันแค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเป็นพระท่านจําได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพยาอินทรีว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนี่ไตเหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ยอุเทนเนี่ยเนี่ยศึกดิฉันศึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิมนะท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้างเนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรติท่านอยู่จยเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ท่านมีความรู้อ่ะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอก แต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอย่าไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ยแค่ดิฉันแนะนํานิดเดียวว่าท่านดา่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะฮะเอาพีจะไหลเนี่ยม,มันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะอท่านอยากไปไปนั่งวิปัสสนาหน้าบัลาารลังศาลไหมคะดิฉันถามท่านหน่อย ป่ดาถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามเดีเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเธอไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนําว่าเออให้ท่านนะ่ะปลดปรงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลยไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านอุเทนเป็นโยมก็นแนะนําพระได้ทําไมแนะนําไม่ได้ละ่ะ เออแล้วกท่านแทนที่จะพูดโดยธรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็นสาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศภาพมันไม่ได้มันไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครก็จะเป็นตุ๊ดเป็นเกดมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะะพุทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศภาพคนอื่นเหรอศาสนาพูดมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอใช่ไหม ทำไมครับรรดาบรรดาไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบรรดาบวชไม่ได้เหรอท่านก็ปเรียนเก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมัญตะภาษาธิกาท่านก็เรียนมาท่านปเรียนเก้าดิฉันก็ปเรียนเก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไม่ได้โง่ไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะก็ปเรียนเก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเขาต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ําว่าดิฉันมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนําอาจารย์เบียให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนําให้ไปหาหมดเนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกันอันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขาเออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่าน คิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวน่ะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่ว่าเวลาท่านเทศสอนเนี่ยกล้องกี่ตัวละนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่น่ะมันมีแต่อัตราหรือเปล่าคําถามคําถามฮท่านปกป้องทมหรือท่านปกป้องอัตราในตัวท่านคะท่านอุเทนท่านก็ต้องถามตัวท่านนะโยงก็ไม่บางอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะหรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่าปีจันไรนี่มันควรแก่เหตุไหมหรือไม่แต่ด่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่าน่ะไม่ได้เตือนรอกถวายคําแนะนําอ่ะใช้คาให้มันสุภาพก็ได้ถวายคําแนะนําท่านเนี่ยท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋านะคะเออเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่อุเทนท่าไม้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงคราม เขาอยู่ทว่ธนสงครามเออท่านก็เคยเดินเดินโดน,โดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคําพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยมไม่อยากไปไม่อยาก,าก,กทะเลาะก,ก,ก,กับท่านหรอกอยโยมไม่อยากทะเลาะกับท่านเราเห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ที่ดีอะรูปหนึ่งอะนะเพียงแต่ว่าคําพูดคาจาท่านอาจจะแย่ไปนิดนึงในความรู้สึกของโยมนะคะแย่ไปท้าติท่าติเตียนโดยทําไม่ว่าเลย ติดเตียนโดยทาไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดเนี้ยใสเหยียดช้าเลยแล้วแต่สมัยเป็นพระก็ว่าดิฉันเป็นกาเาจะกาอย่างไงท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไรท่านเกิดในล้วในวังเหรอท่านก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเรามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินยัยมีผ้าเหลืองหอ่อคุมกายนะ อยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทําแบบนั้นนะ่ะเป็นพระมันต้องเอาน้อมทาตนสิเอาน้อมทำตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดูไงอาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวาจีกรรมอาศัยเมตตามนโนกรรมใช่ไหมละ่ะว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายๆพระหลายๆรูปที่เขาไม่ได